บริเวณ ทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงครับ ด้านนี้คือบ้านเราแล้วก็ ด้านนู้นคือสปป.ลาวนะฮะ เห็นไหมครับ บอกว่าใครที่ เป็นโรคหัวใจก็นะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น้ำโขงลดระดับลงมากแล้วก็ สังเกตว่า เขา นะครับไอ้ บริเวณทั้งหมดจะเป็นโขดหินแหละ นะฮะ ช่วงเช้าจะมี คนในพื้นที่ฮะส่วนมากเขาจะมา ก็เรียกว่า เอ่อเอา ไปหาปลานะครับในแถบของแม่น้ำโขงนะครับก็เอาขึ้นมาจำหน่ายนะฮะ แต่ว่าจุดจำหน่ายจริงๆของเขาก็จะอยู่ที่โขงเจียมนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีแล้วก็ทักทาย เพื่อนๆที่ติดตามใน YouTube แล้วก็ติดตามใน Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อุบลราชธานีฮะ แล้วก็ ทางที่ผมกำลังขับรถมาเมื่อกี้ นะฮะก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปยังผาแต้ม นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปที่ผาแต้มเนี่ย เดี๋ยวพาพวกเราแวะถ่ายรูป ดูวิวสวยๆของ เสาเฉลียงก่อนนะครับ คือด้านบนนะครับด้านบนของเสาเฉลียงเนี่ยจะเป็นลานหินแตก ซึ่งเป็นวิวที่เราที่จะสามารถที่จะชม บริเวณความสวยงามที่อยู่ที่บริเวณเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ เราก็จะมองเห็นในส่วนของที่เป็นผาแต้มนะครับ ได้อย่างชัดเจนนะฮะ ลานหินแตกต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะถ้าใครที่เคย ใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเคยมาถ่ายเนี่ย ที่นี่นะครับจะมี เขาเรียกว่า เป็น สมุนไพรที่ขึ้นชื่อ อยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ เ, เอียนดอนนะครับ เอียนดอนหรือว่าปลาไหลใหญ่นั่นแหละนะครับปลาไหลเผือกใหญ่นะครับ ไป พาทุกท่านเดินขึ้นมานะฮะ ด้านบนนะครับอันนี้คือเสาเฉลียงนะฮะ ด้านบนตรงนี้เห็นไหมครับ Amazing ไหม ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งฮะฉะนั้น เราจะสังเกตได้ว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อย แล้วก็ จะมองเห็นก็คือในส่วนของ เอ่อ ต้นไม้นะฮะ เป็นสีแดงซะส่วนใหญ่นะครับ สุดยอดไหมครับบรรยากาศที่นี่ ด้านบนตรงนี้นะฮะเดินขึ้นไป นะครับ โอ้โห ยอด เนี่ยฮะ คือ ปลาไหลเผือกครับ สรรพคุณเยอะแยะเลย เห็น สัตว์ ดึกดำบรรพ์ไหมครับ <laughs> กระป๋อมครับ นี่ครับต้นปลาไหลเผือกเยอะมาก ที่นี่ครับ ข้างบนเป็น ลานหินแตก เนี่ยครับคือ ที่มาที่ไปของว่าลานหินแตกครับ เป็นร่องยาวเลย แต่ว่าดูทรายที่อยู่ที่นี่นะครับ จะเป็นลักษณะเป็นทรายละเอียด นะครับ จุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่ ตรงนั้นครับเห็นไหม เลยจากลานหินแตกไปก็คือ ผาแต้มครับนะครับ ให้พวกเราดูวิว สามร้อย หกสิบ องศาของที่นี่ สวยมากฮะ ใครที่ยังไม่เคยขึ้นมาชม ที่ลานหินแตกต้องขึ้นมาดูนะครับ เห็นผมพูดไหมว่า สายละเอียดมากเลย บริเวณที่เรามองเห็นด้านนู้นนะครับที่เป็นบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยนะครับ ฟากนู้นจะเป็นฝั่งของสปป.ลาวนะครับ เห็นไหมครับ บ้านเรือนของชาวบ้านก็ อยู่ตามริมแม่น้ำโขงนะฮะตอนนี้แม่น้ำโขงมันลดลงแล้วแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ย ประชาชนทั่วไปก็สามารถจะ เดินข้ามมาหากันได้นะฮะแต่ว่ากว่าจะข้ามไปไม่ลึกหรอกนะครับ แต่ว่าเขาก็มี หน่วยเขาเรียกว่า หน่วยสอดแนมของแต่ละจุดอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะไล่มาจากทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นของสปป.ลาวนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปชมความงามที่ตรงนี้กันนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ผาแต้มแล้วนะครับ ก็ระยะทางประมาณ กิโลกว่าๆครับจากบริเวณเสาเฉลียงที่เราเดินทางมาเมื่อกี้นะฮะ ก็จะมองเห็นผาแต้มแล้วก็ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนครับคนเดินทางมาค่อนข้างเยอะพอสมควร ไม่ได้มาที่นี่น่าจะราวๆหลายปีแล้วนะครับ ที่ผาแต้มเนี่ย เดี๋ยวผมพาพวกเราเดินชมบรรยากาศไปรอบๆก่อนนะครับก่อนที่จะไป หยุดอยู่ที่ ผาแต้มนะฮะแล้วก็ ข้างล่างของผาแต้มเนี่ยมันจะเป็น ภาพเขียนสีนะครับซึ่งเป็นภาพเขียนสีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยต้องเดินลงไปอีกประมาณน่าจะราวๆ เอ่อ หลายเมตรอยู่นะครับยาวไปถึงนู้นนะครับแล้วก็ไปขึ้นด้านนู้นนะครับ ซึ่งเดินไปเนี่ยบอกว่าไกลมากนะ บริเวณ ทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงครับ ด้านนี้คือบ้านเราแล้วก็ ด้านนู้นคือสปป.ลาวนะฮะ เห็นไหมครับ บอกว่าใครที่ เป็นโรคหัวใจก็นะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น้ำโขงลดระดับลงมากแล้วก็ สังเกตว่า เขา นะครับไป บริเวณทั้งหมดจะเป็นโขดหินแล้ว นะฮะ ช่วงเช้าจะมี คนในพื้นที่ฮะส่วนมากเขาจะมาเขาเรียกว่า เอ่อเอา ไปหาปลานะครับในแถบ ของแม่น้ำโขงนะครับก็เอาขึ้นมาจำหน่ายนะฮะ แต่ว่าจุดจำหน่ายจริงๆเขาก็จะอยู่ที่โขงเจียมนะฮะ เราอยู่ข้างบนเนี่ย เราจะมองเห็น ในเรื่องของ ทิวทัศน์ที่อยู่ด้านล่างได้อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ บริเวณที่เป็นไร่นาของพี่น้องเกษตรกร ทางฝั่งของบ้านเรานะครับ ให้พวกเราได้เห็นบรรยากาศ ช่วงเที่ยงวันนี้นะฮะ แม่น้ำโขงตรงนี้ก็จะลงไปบรรจบกับแม่น้ำมูลที่มาจากฝั่งของ อำเภอพิบูลมังสาหารนะแล้วก็มาจดกันอยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ ลงไปเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ เป็นที่มาของคำว่า ก็ มา เช็คอินกันตรงนี้นะครับซึ่งเป็น จุดที่ หลายๆท่านนะฮะ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ สูดอากาศ บริสุทธิ์ ที่นี่นะครับ ด้านล่างตรงนี้เป็นภาพเขียนสีนะฮะด้านล่างที่เราเห็นตรงนี้นะฮะ เป็นภาพเขียนสีซึ่ง เราสามารถจะเยี่ยมชมแล้วก็ เนี่ยฮะเดินลงไปครับเดินไปข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวไปนะครับ ภาพบรรยากาศความสวยงามที่ผาแต้มครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ น้ำตกแสงจันทร์นะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาจากนั้น จะพาพวกเราไปที่ สามพัน โบกนะฮะ สามพัน โบกตอนนี้ต้องบอกว่า ผมว่า บรรยากาศ สามพัน โบกในวันนี้น่าจะสวยพอสมควร นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามดูในคลิปแล้วกันนะฮะ บรรยากาศของผาแต้มวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อครับไป คลิปสั้นๆแต่จะรวมๆไว้นะฮะ คลิปเดียวยาวเลยนะครับ